สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว HAY DAY ทุกๆคนนะคะ และสำหรับในคลิปนี้ พี่ก็จะมาบอกคนที่บอกว่า สมัคร Supercell ไอ ดี แล้วแต่ว่ารหัส หก หลักไม่ส่งมาให้นะคะ คืออ่าถ้ามีใครถามพี่นะคะ เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นี้แล้วก็ไปตอบเขานะคะ อันดับแรกนะคะ การที่ คือพี่ก็บอกไปหลายครั้งแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะอยู่ในคลิปยาวๆ แล้วเขาไม่ได้ฟังไม่ได้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะทำเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็จะพูดให้ฟังชัดๆนะคะว่า การที่เราสมัคร Supercell ไอ ดี แล้วไปถึงขั้นตอนที่กรอกเมลไป ยืนยันไปส่งไป แล้วเขาบอกว่าให้เอารหัส หก หลักจากเมลมาใส่ตรงนี้ แต่เราไปหาดูแล้วคือ เขาไม่เห็นจะส่งมาให้เลยนะคะ แบบว่าอยู่ไหนอยู่ไหนนะคะ ข้อแรกนะคะที่พี่จะบอกคือ เมลที่เราใช้เนี่ยขอให้เป็น จีเมล ดอท คอม เท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราพยายามจนถึงที่สุดแล้ว แต่ว่ารหัสก็ยังไม่ส่งให้เรา พี่ขอแนะนำให้เราสมัครเมลใหม่นะคะ ซึ่งเมลนั้นอาจจะใช้งานไม่ได้ หรือว่า คือ อาจจะไม่ใช่ Gmail อะค่ะทุกคน ถ้าแบบถ้าไม่ใช่ Gmail พี่คิดว่าน่าจะไม่ได้แล้วแหละตอนนี้น่าจะเป็นแค่แบบเมลที่ใช้ Gmail เท่านั้นนะคะทุกคน คือถ้าไม่ใช่ Gmail อะล้มเลิกไป แล้วเราไปสมัครเมลที่เป็น Gmail ใหม่ แล้วก็เข้าสู่ระบบในมือถือเราไว้นะคะ เผื่อว่าเมลเขาจะส่งมาให้นะคะสำหรับคนที่ คือ รหัสไม่ส่งมาให้ พี่ก็ พี่ก็ยังไม่เคยเจอเคสแบบใกล้ตัวนะคะ ทุกคนแบบว่าหลายครั้งที่พี่ทำให้ใครก็แล้วแต่เนี่ยก็คือรหัสจะส่งมาให้เลยนะคะ พี่เคยบอกหลายครั้งว่าอาจเกิดจากความผิดพลาดที่เราแบบว่าพิมพ์เมลผิด หรือว่าพิมพ์ Gmail ผิดนะคะ จีเมล ดอท คอม เนี่ยพยายามดูให้ดีดูให้ถูกต้องนะคะ at gmail dot com หรือว่าข้างหน้าข้างหลังตัวเลขอะไรดูให้ถูกต้องจริงๆ ถ้าเป็นเมลเราเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะว่าถูกหรือผิดนะคะ ก็ทวนให้ดีๆ ถ้าเราทำสุดฝีมือแล้วเนี่ยยังไม่ส่งให้เนี่ยเปลี่ยนเมลใหม่นะคะทุกคนเพราะว่า ตัวพี่เองเนี่ยพี่อยู่ไกล ซึ่งเวลาที่น้องถามว่า ผมทำถูกต้องแล้วเมลผมก็ถูกนู่นนี่นั่นทำไมผมยังเมลทำไมยังส่งแบบรหัสยังไม่ส่งมาในเมลของผมคือนึกออกไหมพี่ก็อยู่ตรงนี้เนาะพี่อยู่ไกลและการที่เราว่าผมทำอันนี้อันนี้แล้วมันถูกแล้วมันถูกแล้วคือพี่ก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิดการที่เรามาถามพี่พี่ก็ไม่รู้จะตอบยังไงว่าน้องทำตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นผิดคือแบบว่าเราก็ไม่สามารถมองเห็นได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่พยายามจะพูดในสิ่งที่แบบสื่อออกไปให้เราได้รู้ว่าเราอาจจะผิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะอะไรแบบนี้นะคะถ้ามันไม่ได้จริงๆให้เปลี่ยนเมลใหม่ Gmail พิมพ์ให้ถูก เมลตัวเองพิมพ์ให้ถูก ซึ่งตอนนี้นะคะ พี่ก็ลองใหม่ก่อนที่จะมาพูดให้ฟังเนี่ยพี่ลองใหม่สอง Account สมัครใหม่ สมัครเมลใหม่ สมัครเอ่อ Supercell ใหม่ รหัสก็ยังส่งมาให้พี่แบบแบบ ทันทีอ่ะทุกคน ซึ่งพี่ก็ยังแบบ เอ๊ะ แล้วน้องมันไปทำผิดตรงไหน ซึ่งพี่ก็ได้ดูแล้วว่าการที่รหัสไม่ส่งมาให้คือ เราพิมพ์ผิด เราไม่ใช้ Gmail หรือว่าเราแบบ พิมพ์เมลของเราผิด หรือว่าเป็นเมลที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วแบบนี้ก็ไม่เอานะคะทุกคนอืมหลายคนก็อาจจะโตพอที่จะที่จะรู้เรื่องในสิ่งที่พี่พูดแล้วเนาะ พี่คิดว่านะคะ แล้วก็คือทีนี้เนี่ยเราดูด้วยนะ เนี่ยกดที่ตั้งค่าแล้วก็มาดูด้วยว่าฟาร์มเราเนี่ยมันเชื่อมต่อกับ Supercell แล้วหรือยังนะคะ ถ้าแบบว่า คือบางคนเนี่ย ไปซื้อ ซื้อฟาร์มมา อย่าลืมดูด้วยนะคะว่าฟาร์มตัวเองเนี่ยมี Supercell แล้วหรือยัง ไม่ใช่แบบว่าไปล็อกซ้อนกันเนี่ยไม่ได้นะคะทุกคน คือไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ ถ้าทำแบบนั้นคือก็คือเมลมันไม่ถูก เมื่อไม่ถูกมันก็ไม่ส่งให้เรานะคะ รหัสคือแบบว่า เราออกจากฟาร์มเรา แล้วเราจะเข้าด้วย Supercell ไอ ดี เพราะเราคิดว่าเราลงทะเบียนไปแล้ว ถ้าเราไปลงทะเบียนหรือว่าล็อกซ้อนไปเนี่ย มันไม่ได้นะคะทุกคน รหัสก็จะไม่ส่งให้อ่ะดู ถ้ามันขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วเนี่ย อย่าทำนะคะทุกคน ต้องขึ้นว่าลงทะเบียนหรือว่าลงชื่อเข้าใช้อะไรแบบนี้นะคะ เชื่อมต่อแล้วนั่นหมายความว่า ฟาร์มนี้เนี่ยมี Supercell ไอ ดี อยู่แล้วนะคะทุกคน อืม อย่าทำนะคะ อย่าหาทำนะ ไม่งั้นแบบฟาร์มหาย แล้วก็ การที่เรานะคะจะ logout ออกไปตามคลิปที่พี่ทำให้ดูเนี่ย การที่จะ logout ออกไปหน้าแบบหน้าหลักเลยที่เราจะเริ่มเล่นใหม่ หรือว่าจะ แบบ login ด้วยเมลอื่นอะ เช็คดูด้วยว่าฟาร์มตอนนี้นะปัจจุบันของตัวเองเนี่ยเชื่อมต่อกับ Supercell หรือยัง ถ้ายังไม่เชื่อมเนี่ยกดออกไปคือหายนะคะ อันนี้พี่ไม่รู้ด้วยนะ เช็คดูให้ดีตรงนี้ด้วยก่อนที่จะออกไปหน้าหลักหรือว่า สมัครใหม่หรือว่าเล่นใหม่นะคะ ดูด้วย อืม เดี๋ยวหายนะคะ โอเค ในคลิปนี้พี่ก็ เสียงแหบแล้วค่ะทุกคน ก็ขอให้น้องทำได้นะคะ วิธีหนึ่งที่พี่จะแนะนำนั่นแหละก็คือถ้ามันไม่ได้จริงๆเมลนี้ก็ให้เปลี่ยนใหม่ ด้วยการสมัครเมลใหม่ แล้วค่อยมาลงทะเบียนใหม่ แล้วก็ต้องเป็น Gmail เท่านั้นนะ อืม มาดูแล้วยังจะมีใครทำไม่ได้อยู่ไหม พี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะทุกคน คือถ้าเราทำไม่ได้เราเปลี่ยนเมลใหม่เด้อ อย่าพยายามนะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อย่าลืมเช็คเมลเนี่ย เช็ครหัสอะไปดูในไฟล์ขยะด้วยนะ เผื่อบางทีมันจะไปแอบอยู่ในไฟล์ขยะนะคะทุกคน ถ้าไม่เจอแล้วจริงๆก็ยอมแพ้เถอะ เอาใหม่นะคะทุกคน สมัครเมลใหม่ดีกว่า ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญขนาดนั้นนะคะ โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทำได้นะคะทุกคน แล้วค่อยมาดูกันว่าจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นอีกไหม